โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ผมเป็นอะไรที่ว่างมาก
เมื่อไหร่เขาจะเลิกพูดอัดใหม่อะไรเงี้ย
ใครเหรอเพื่อพูดอัดไมค์นะฮะอ่าวันนี้นะเรา
เอกไง
วันนี้เรามีเวลาว่างนะฮะเออเราจะมาตัดแต่งนะฮะ คนเรานะฮะตรงคิ้วเนี่ยอ่าจะเห็นสังเกตคิ้วหน้าเด็กนี่นะรู้สึกแบบมันไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะต้องเติมคิ้วมาหน่อยนะ <laughs> มาวากายอยู่ไหนวะคือช่างมัน อ่าทางจุดนี้นะฮะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม คือถ้าแบบมันยาวไปนะฮะไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะ
เอสเอสปาด้าเวลสี่สิบว่ะ
นี่ เอปาด้าไว้ก่อนฮะจังหวะนี้
บอกนะลืมรหัสห้องตัวเอง
มันแค่ไม่เข้าเปล่านี่นะฮะสำหรับตรงนี้นะเราต้องแบบเด็กเด็กหญิงไทยต้องมีแบบ เขาเรียกว่าเขินอายตลอดเวลานะมีจุดแดงๆเต็มหน้านะยิ่งกับสิว สิวหรือฝ้า <laughs> โอ้ยอันนี้อันนี้เลยนี่เลย อ่าเท่เท่เท่นี่มีหนวดด้วยมีหนวดด้วยมีหนวด ไปเลยเลยเลย นี่นี่ครับผมใกล้เสร็จแล้ว รู้สึกหน้าผากนี่จะเอาไปตีแบบ ทำสนามฟุตบอลได้เลยนะเออเราต้องทำการเออ เขาเรียกลงลายเส้นนะฮะอ่า หรือใส่มาร์คให้นั่นเองนะหน้าหน้าผากจะได้ไม่กว้างเกินไปนะ อ่าวันนี้เลยทีเดียว ถึงจุดนี้ฮะให้ใช้ปากกานะที่บางสุดนะ นี่ฮะทำอายไลเนอร์นะฮะอ่าไม่ใช่เรียกว่าอะไรลงลงเส้นจมูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยหนุ่มแซดที่ไหนวะอ๋อนี่ ไม่เอานะเราต้องมีหนวดแมวนะ <laughs> หนวดแมวสามเส้น หนวดแมวสามเส้นนะอย่างนี้เลยเหี้ยสามเส้นนี้ไม่สวย
<laughs> รู้ว่าก็ไม่สนใจหรอก
<laughs> ตรงนี้นะต้องเปลี่ยนระดับการฮะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยต้อง เรียกว่าปีกตานะต้องตีชมพูฟุ้งฟิงนะฮะอ่า เหมาะผู้หญิงนะฮะ เขาอยู่โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนเราอะสีสีจำโรงเรียนนะชมพูน้ำเงินใช่ไหม ได้ครับผมชมพูน้ำเงิน จัดไปจัดไป <laughs> โอ้ยเลยเลย ไอ้เหี้ยไอ้เละว่ะเละเละไม่เอาไม่เอา อ่าถือว่าเงินเอาแค่นี้พอเลยเหรอฮะอาจารย์ สำหรับการแต่งหน้านะฮะ cosmetic ในวันนี้นะต้อง ขอคุณพรีเซนเตอร์นะครับจาก จากไหนดีอ่าเนี่ยฮะไอเนี่ย <laughs> ไม่ไม่คีจูนะ <laughs> เนลาตกป้าไม่ได้บอกนะโอ้มันบนบนมันอยากตัวสูงใช่ไหม ได้ได้
อืม <laughs> ขยายร่าง่เข้ามาหน่อยดิ
นี นี่แล้วก็ปาดขึ้นเนี่ยปาดมาเป็นเส้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาเมาเฮ้ยเละเลยเหรอ โอ้ไม่เอาเนี่ยสีดำเนี่ยนะโอ้โห นี่เลยฮะเราต้องทำอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะฮะ เมาส์
ไม่ใช่แบบนี้
เมาส์กูแม่งมาโคไงแล้วคือจิ้มไปปุ๊บปล่อยไม่ได้ อ่า นั่นไงไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะกูไม่ปล่อยก็ได้อ่ะกูปล่อยค้างอย่างเงี้ย อ่ะเออได้ที่ นี่ฮะตรงนี้นะเราต้องตีเส้นนะฮะแล้วก็ โคตรตรง โคตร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 พ่อโคตรแม่ตรงเนี่ยเออนี่แต่นี่ ได้เส้นแล้วแฟงนี่เออไม่ตรงไม่ตรง แฟงมันสูงเท่าไหร่เดียวแฟงช่วยคิดหน่อยดิ
ไม่รู้
อ่าเอาเอาสักเอาสัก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  ร้อยสี่เก้าอ่ะ ร้อยสี่เก้ามิลลิเมตร เดี๋ยวนะ ร้อย สี่สิบ เก้า ร้อยห้า นึกออกว่าทุกคนนะทุกคนผมเราเล่นเฮียอะไรดีก็ไม่ได้นะ โคตรไร้สาระเลยแต่